โมจิครีมสดครับทุกคนคือติไปตลาดมาแล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นโมจิครีมสด ทุกคนอยากรู้ไหมว่าครีมข้างในจะเป็นยังไงโอ้ทุกคนทะลักออกมาแล้ว คือข้างในเป็นสามไส้เลย มีสตรอเบอรี่นะครับบลูเบอรี่แล้วก็ครีมชีสเฮ้ยเขามีอันนี้ด้วยแก นี่ ตอนเนี้ยมือเขามีแค่ว้า แครกเกอร์ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองโรยดูนะโอ้แบบนี้นะครับโรยขึ้นไปเลยทูมเป็นครีมแบบนี้เลยอืมมันเป็นครีมชีสที่จะมากินกับขันติไข่เยิ้มโหดูสิแยมไข่ทะลักแบบนี้ครับ ตัวนี้นะครับทุกคนไม่ใช่ไข่จริงนะครับตีถึงได้มากินกับโมจิที่เป็นรสชาติหวานแบบนี้ได้ เพราะตัวนี้เป็นเด้งๆแบบนี้เป็นคาราจีเนนจากสารชีสีแดงส่วนผสมของเนื้อสัตว์เป็นแป้งบุกแบบนี้นะครับเนื้อเด้งๆแบบนี้ แล้วเป็นกลิ่นนมโยเกิร์ตที่หอมมากๆแยมเยิ้มๆแบบนี้เป็นแยมรสส้มเปรี้ยวหวานพอราดไปกับโมจิแบบนี้ น่าจะเข้ากันน่าดูเลยล่ะครับแยมไข่เยิ้มเยิ้มๆไปแบบนี้ ว้าวอืมแป้งนุ่มมากครับขันติไข่เยิ้มกินกับโมจิเข้ากันมากย้ำนะครับทุกคนมีอย.และมีฮาลาลตะกร้านี้เท่านั้นกับขันติไข่เยิ้มกดตะกร้าตรงนี้ได้เลยขอบคุณครับ